สวัสดีครับผมเหมียเชอรี่วันนี้จะพามาดูวิธีการขึ้นสายธนูยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธนูทรงไวกิ้งร้อยปอนด์นะครับปกติธนูเขาจะมีการธนูยาวนะครับเขาจะมีการเซาะร่องไว้นะครับ ไว้ให้สำหรับเราช่วยในการขึ้นสายตัวนี้ครับจะมีด้านร่องร่องสำคัญก็ต้องมีร่องบนนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงมันจะได้สามารถปลดได้นะครับสิ่งที่สิ่งต่อมาที่ต้องมีก็คือเป็นที่ขึ้นสายนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเชือกเต็นท์นะครับ จะหนาแล้วก็เหนียวพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นหูไว้นะครับ เอาไว้คล้องโอเคครับ อย่างแรกเราก็ทำการคล้องนะครับ ในส่วนของ ด้านล่างก่อนนะครับ นี่แล้วก็เราเราก็เอาสายคล้องไว้ตัวคันก่อน แล้วก็ตัว หูอีกฝั่งหนึ่งเราจะคล้องที่บริเวณบากบนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะว่างไว้เพื่อจะให้ตัวสายนี้เข้ามานะครับ นี่เราก็ทำการเหยียบที่บริเวณตรงกลางของคันพอดีนะครับ แล้วเราก็ดูว่าสายทุกอย่างมันเข้าเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดหลุดมาเนี่ยอันตรายนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ทำการ ออกแรงนะครับ ดึงบริเวณกลางคันนะครับ แล้วก็เอามืออีกมือนึงเนี่ยเตรียมใส่ที่ ร่องนะครับ นี่ผมจะลองดูนะครับหนึ่งสอง แล้วก็ make sure นะครับว่า สายเนี่ยเข้าไปในร่องให้เรียบร้อยนะครับ ถึงเราถึงเราจะต้องถึงเราจะสามารถปล่อยแรงได้นะครับ นี่ครับ เราก็ทำการใส่เรียบร้อยก็ทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าสายเข้าร่องนะครับนี่ครับ เราก็ทำการลองน้าวดูนะครับ ครับผม